สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
นางค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดแจ็คเก็ตแฟชั่นสูทแฟชั่นผู้หญิงนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานเกาหลีล็อต
ค่ะ
SP นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 7,500 บาทค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนัก 100 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า 200ถึง250 ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆค่ะลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการ 32 บาทนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋า
เป็น แจ็คเก็ต
ค่ะ
เป็นแจ็คเก็ตแฟชั่น เป็นสูทค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้เลย
ค่ะ
เอาง่ายๆมีทั้งสูทและเป็นแฟชั่น
จ้ะ
บางท่านบอกว่าสูททำงานออกงาน
ค่ะ
ทั่วไป
ค่ะ
ออฟฟิศ
ได้
ราชการ
ได
ไม่ราชการ
้ ได้
อยู่ในนี้สูทแจ็คเก็ตแจ็คเก็ต
มีหมด ค่ะ ค่ะ
สูท
ค่ะ
สูทแจ็คเก็ต
ค่ะ โอเค
อยู่ในนี้ค่ะลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้นะคะลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นสูทค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นแจ็คเก็ตค่ะ ลูกค้าจ๋าของผู้หญิงนะคะ เป็นงานเกาหลีล็อต SP ของเรานะคะ
ใช่ค่ะ มีเป็นทั้งทางการและไม่ทางการ
ค่ะ ค่ะ
ทางการนี่หมายถึงว่าจะเป็นสูทจ๋า
ค่ะ
นะลูกค้าค่ะ แล้วก็เป็นแจ็คเก็ตก็สไตล์แฟชั่นแบบนี้ก็มีมา
ค่ะ
เรื่องโทนสีเราจะค้าค่ะลูกค้าจ๋าดำดำลายลายแดงส้ม
จ้า ค่ะ
มีมาหมดลูกค้าจ๋าผ้าหนาผ้าบางมีมาในนี้100
ค่ะ
กิโลนะลูกค้าจ๋าราคา 7,500 บาทอุ้ยตัวนี้มีแบบว่า
ค่ะ ยังไงคะ
เป็นเสริมไหล่ด้วยค่ะ
อ่ะ
เป็นสไตล์แบบเสริมไหล่มีมาค่ะ
ค่ะ
คุณภาพจ้านางค่ะ
เกรด A ค่ะ ลูกค้าจ๋าคุณภาพเกรด A ยั่วๆนะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลย ใครที่ตามหาแจ็คเก็ตผู้หญิงนะคะ อยากได้แบบทั้งแจ็คเก็ตอยากได้แบบทั้งสูทนะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำหมวดนี้ได้ เพราะว่าอยู่ในหนึ่งกระสอบนี้มี2แบบเลยลูกค้าจ๋ามีทั้งแบบทางการ
ค่ะ ค่ะ
มีทั้งแบบแฟชั่น ก็คือแบบว่าได้ทุกกลุ่มลูกค้าเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าจะเป็นราชการก็ได้จะเป็นออฟฟิศก็ได้นะคะ อยู่ในนี้ได้หมดเลยนะคะ
ใช่ ค่ะ เอาวัยรุ่นใส่ได้
ได้ค่ะ
วัยทำงานใส่ดิ
ได้ค่ะ
ราคา 7,500 บาทค่ะลูกค้าจ๋าราคา 7,500 บาท
ค่ะ
100 กิโลนะ
ค่ะ
100 กิโลเด้อ 100 กิโลจ้า100
ค่ะ
กิโลในราคา 7,500 บาทได้แล้วตัวนี้
ได้แล้วบอก
ได้แล้วค่ะ เป็นเข้ารูปเข้าทรงมีมา
เอา
เป็นแฟชั่นแฟชั่น
ค่ะ เป็นอะไรนะคะ
แฟชั่นโอ้ยจะมันเห็นเราดูเนาะจ้ะแฟชั่นแบบนี้มีมา
โอ้ย ค่ะ
ต้นทุนต่อชิ้น 32 บาทขายค่ะ
จ้ะ ขาย150ค่ะ
ขายค่ะ
ขาย250 ค่ะ
ขายจ้า
ขาย80ก็ได้จ้า
เอาเร็วๆ 80 ก็ได้
จ้ะ
ลูกค้าจ๋าอย่ารอช้า
ค่ะ
เอาไปเลยคุณภาพเกรดเอ
พร้อมเข้าประชุม
อันนี้แบบว่าเป็นแบบว่าเป็นสูททางการนิดหนึ่ง
ทางการไหมคะ อ่ะ
อันนี้เป็นแฟชั่น
ค่ะ
โทนสีมีค่านะลูกค้าจ๋าเข้ารูปเข้าทรงตัวสั้นตัวยาวมีมาหมด
จ้ะ ค่ะ
ราคา 7,500 บาทขายดีแท้
ค่ะ ปาด
ขายได้ทุกฤดูค่ะขายได้ทุกยามค่ะ
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องฝนตกแดดออกหิมะตก
ค่ะ ค่ะ
ลมมา ฝนมา
จ้ะ
แดดออก
ค่ะ
ขายได้หมดลูกค้าจ๋าเพราะว่าหมวดนี้เขาเป็นแบบว่ามีเป็นทั้งสูทแล้วก็เป็นแจ็คเก็ตมีเป็นทั้งแจ็คเก็ตแล้วก็สูทเอาง่ายๆสูทก็ได้แจ็คเก็ตก็ดีเอาดีๆลูกค้าจ๋าสูทก็ดีแจ็คเก็ตก็ได้
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันเดียวกันปะ
อันเดียวกัน
อันเดียวกันเอาอันเดียวกัน
โอ้ยเนาะลูกค้าจ๋าแนะนำนะใครที่สนใจสามารถ F ได้เลยชอบกระสอบนี้ F ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าชอบกระสอบใหม่เรามีกระสอบใหม่พร้อมจะส่งลูกค้าจ๋าถามเรื่องไซส์ไซส์อยู่ประมาณไซส์
ได้ค่ะ
M
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าไซส์อยู่ประมาณไซส์ M ตัวที่นางใส่นี้ M แต่ก็เกือบคับนิดนึงนะ
เกือบอะไรนะ
เกือบคับมันติดตรงนี้นิดนึงคับภาษาไทยเขาเอ่ยอย่างคับ
เกือบ
แน่นไหม
เกือบแรง
คับ ภาษา
ส่วนมากเน้นประมาณไซส์ M
ไซส์ M
ไซส์ M เป็นหลักค่ะลูกค้าจะเอาง่ายๆไซส์
ค่ะ
S ไซส์ M พ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่อยากได้ไซส์
ค่ะ
L เยอะๆกระสอบนี้เราไม่แนะนำนะ
ค่ะ
ลูกค้าค่ะเราไม่แนะนำส่วนมากเป็นประมาณไซส์ M ของคนไทยเป็นหลัก
ค่ะ
อาจจะมี S บ้างค่ะลูกค้าจ๋าอาจจะมี L บ้างค่ะลูกค้าจ๋าแล้วแต่ลูกแล้วแต่กระสอบนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจะลูกค้าจะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อลูกค้าจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะลูกค้าจ๋าแจ็คเก็ตสูทแฟชั่นของเราลูกค้าจ๋าทั้งแฟชั่นทั้งทางการอยู่ในนี้หมดเลยใส่เล่นใส่เที่ยวใส่ทำงานใส่ออกงานใส่ประชุมใส่นู่นนี่นั่นได้หมดเลยลูกค้าจ๋าต้นทุนสุดคุ้มด้วยเท่าไหร่นะคะ
สามจะไหลจบไหลแล้ว32 บาทค่ะ
32 บาท
32 บาทราคา
อ่ะ
7,500 อุ้ย 7,500 บาทลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าค่ะแขน
อุ้ยสวย ค่ะ
อันนี้ไม่ได้แขนเต๋อนะเขาเป็นแขนแบบแฟชั่น
ยังไงคะ จ้ะ
เป็นแฟชั่นค่ะลูกค้าจ๋าใส่ง่ายบางท่านก็ใส่เป็นเกาะอกด้านใน
ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ใส่ไซส์เดียวก็ได้หรือบางท่านอยากลมเย็นๆหน่อยไม่ต้องใส่อะไรค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ ยังไงคะ
ไม่ต้องใส่อะไรด้านใน
บ่ได้
<laughs> ได้ไหมไม่ได้
ไม่ได
ต้องใส่หน่อย้ใส่หน่อยนิดนึง
จ้ะ
ลูกค้าจ๋าเรื่องโทนสีอุ้ยตัวนี้น่ารักมากใส่ตัวนี้หน่อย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 
อะไรคะ โอ้ย
ลูกค้าจ๋าอย่ารอช้านะลูกค้าจ๋าเป็นอีกหมวดที่แนะนำกลุ่มราชการค่ะกลุ่มทำไร่ทำสวนสามารถใส่ได้
ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
คือเราไม่จำเป็นต้องใส่ทำไร่ทำสวนนะลูกค้าจ๋าสามารถใส่ได้ใส่กันแดดกันลมกันหนาวใส่ได้นะคะลูกค้าจ๋าเป็นอีกหมวดที่แนะนำนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะใครที่ตามหาแจ็คเก็ตสูทนะคะลูกค้าจ๋าได้ทั้งแจ็คเก็ตแฟชั่นได้ทั้งสูทแฟชั่นนะคะได้ทั้งเป็นทางการและก็แฟชั่นอยู่ในนี้ลูกค้าจ๋า 7,500 บาทน้ำหนัก100 โลจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าคุ้มมากนะคะลูกค้าจ๋าคุ้มกว่านี้ไม่มีนะคะแนะนำพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่มีกำลังซื้อจากลูกค้าจ๋าแนะนำเป็น3กระสอบเพื่อจะได้ส่วนลด
ค่ะ ค่ะ จ้า
1,000 บาท
ค่ะ
ได้เป็นสมาชิกกับทางบริษัทบัคของเราด้วย
ค่ะ
แนะนำค่ะลูกค้าจ๋าพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่มีกำลังซื้อเยอะๆหน่อย
ค่ะ
แนะนำเป็น10ลูกค่ะลูกค้าจ๋าเพื่อจะได้ส่วนลดทุกกระสอบ
ค่ะ
นะคะลูกค้าจ๋าสามารถเช็คส่วนลด ราคาส่วนลดกับพนักงานขายโดยตรงได้นะคะลูกค้าจ๋าเป็นอีกหมวดที่แนะนำเน้นย้ำบ่อยมากกระสอบนี้100
ได้ค่ะ
โลนะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋า100 กิโลในราคา 7,500 บาทนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะลูกค้าจ๋าต้นทุนประมาณการ38 บาท อ๋อ 12สิจบไหลแล้ว
12
สิจบไหลแล้วข่อยยังจำต้นทุนมาได้อยู่ ลูกค้าจ๋าต้นทุนประมาณการ32 บาทนะคะลูกค้าสามารถทำราคาขายได้
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจะขายตัวละ100ก็ได้นะคะลูกค้าจ๋า150 199 200ก็ได้ลูกค้าจ๋า300ก็ได้ลูกค้าจ๋าแต่ทางนี้ทางนั้นนะคะขึ้นอยู่กับกลุ่มตลาดของลูกค้าอีกทีนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าถ้าเป็นแจ็คเก็ตนะเอาเป็นรีดนิดนึงนะคะเพื่อจะได้เห็นรูปทรงที่ชัดเจน
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋ารีดกับไม่รีดนี่ต่างกันมากนะ
จ้ะ
แต่ถ้าจะให้เรียบให้เนียบค่ะลูกค้าจ๋าอยากให้ลูกค้าเอาไปซักก่อน
จ้ะ
เพื่อจะได้เห็นรูปทรงที่ชัดเจนชอบกระสอบนี้เอฟได้
ค่ะ ได้ค่ะ
รับกระสอบใหม่เอาไปเปิดลุ้นเองที่บ้านก็ได้
ได้ค่ะ
ราคาเท่ากันเกรด
ค่ะ
A เหมือนกัน
ค่ะ
อาจจะแตกต่างกันเรื่องแฟชั่นอาจจะแตกต่างกันเรื่องจำนวนชิ้นเล็กๆน้อยๆ
จ้ะ ค่ะ
ให้เน้นที่น้ำหนักค่ะลูกค้าจ๋า100 กิโลนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจะเอาคือใดทุกโตแท้
ว่าคือสวยแท้ดู ป๊า ด คือได้แท้ลูกค้าจ๋าบางท่านนะใส่เป็นกระดุมแบบนี้ก็ได้ใส่เป็นแบบว่าเป็นแบบแฟชั่นก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าโทนสีนี้ก็มีผ้าป้านะคะดูสีนี้อลังการมากแต่ว่าวัยรุ่นชอบใส่แบบนี้
ได้ ได้ค่ะ จ้ะ ค่ะ
ถ้ากลุ่มทำงานนะจะชอบใส่แบบนี้อ่ะลองจะโต
เราอีกจักโต
จะชอบแบบเป็นสีสดๆค่ะนะคะเป็นแจ๊ะเป็นแซ่ๆแล้วก็ใส่เป็นกระโปรงสั้นก็ได้
ค่ะ ได้ค่ะ
อันนี้หมายถึงกลุ่มออฟฟิศนะลูกค้าจ๋าท่านพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่แบบว่าชอบงานเกาหลีชอบแบรนด์เกาหลีชอบสไตล์เกาหลีชอบแบบเกาหลีชอบแบบรูปแบบของเขา
จ้ะ ค่ะ
แนะนำเป็นกระสอบนี้เพราะว่าหมอนี้เป็นงานเกาหลีนะค่ะ
จ้ะ
เป็นตัวใหญ่ๆเป็นแนวๆ
เอา ได้ค่ะ
คือบางครั้งใส่เป็นโปโลก็ได้ใช่ปะ
ได้ค่ะ
หรือว่าใส่เป็นแบบว่าอะไรด้านในเป็นตัวใหญ่ๆเทอะทะนะเขาชอบแบบว่าเป็นวัยรุ่นแล้วก็ใส่เป็นกระโปรงสั้นๆอย่างนี้ได้เลยลูกค้าจ๋าได้เลยเป็นแฟชั่นบางครั้งเขาก็ใส่เป็นกระดุมแบบนี้ก็ได้ต้นทุน32
ค่ะ ได้เลย จ้ะ
บาทบางตัวนะขาย300อย่างได้
ได้ค่ะ
แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ตลาดต้นทุน32 บาทเอาเร็วๆสายฟ้าแลบถ้าซื้อเยอะนะถ้าลูกค้าซื้อเยอะลูกค้าขายตัวละ40
ค่ะ
บาทยังได้
ได้ค่ะ
ในกรณีซื้อเยอะนะลูกค้าจ๋าต้นทุนของลูกค้าก็จะลดลงไปอีกนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะพี่แอลค่ะ
อันนี้ประมาณการส่วนที่เหลือยังไงน่าจะเหลืออยู่ประมาณ135 ตัว
แม่นมาก
แม่นมา เดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นแจ็คเก็ตแฟชั่นเป็นสูทผู้หญิงนะคะเป็นงานเกาหลีล็อต SP นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัท BUC ราคา 7,500 บาทค่ะน้ำหนัก100 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะ200ถึง220 ชิ้น200 250 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆ32 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้าหา BUC ได้เลย ช่องทางในการติดต่อนะคะ มี Line Facebook หน้าเว็บไซต์ โทรสอบถาม หรือจะเข้ามาที่หน้างานนะคะ แล้วก็ช่องทาง YouTube ค่ะ ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางเป็นช่องทาง Instagram ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ